สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้เนี่ย 35 คิวต้องมาแล้วท่านผู้ชม ผมจะบุกก่อนเลยครับ อย่าปล่อยให้ศัตรูมีโอกาสได้ลอยนวลท่านผู้ชม 1 คิวมาดิ ผมเห็นอีก2คนครับ ให้เพื่อนเราเดินเข้าไปล่อให้เลย สวยพี่สวย มาดิ มีไหมเอ่ย โอเค ผมได้คิว
ทีมของคุณ
ผมมั่นใจครับ จังหวะทางแคบเมื่อตะกี้นี้เนี่ย ถ้าผมเดินไปเองอ่ะ ผมตายแน่นอนเว้ยท่านผู้ชม ผมก็เลยต้องใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์ครับ <laughs> เป็นไง ฟังดูชั่วว่า แต่เราก็ต้องเล่นรอบคอบนิดนึงครับ โอ้โห รอดด้วยว่ะ อ้าว โอ้ย ไม่ได้ครับ ผมปาแสงออกขวา แล้วก็ปาระเบิดเข้าไป 1 คิวมาก่อนเลยครับ ชุบถอยได้ครับ ผมยังมีพื้นที่เล่นอยู่ท่านผู้ชม รอไว้เลยครับ เพื่อนขอกำลังเสริมหน่อยครับ เขาน่าจะเจ็บแล้วท่านผู้ชม ไม่ต้องรีบเพื่อนผมหลักนวลให้อยู่ อีก หุยโอ้โห สวยเพื่อน โอ้ยผมรอดว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม sniper มีครับ snipe เจ็บ โอ้ผมก็ได้คิวว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงล่ะ ความคมของผมบวกกับความใจเย็นเฮ้ยขิงจัดอะบอกเลย เขาไม่เดินออกมาเล่นครับ1 คิวมาก่อนครับ 2 คิวตามมา เจออีกหนึ่ง อุ้ย โอ้โห เวรกรรมไม่น่าเลย ผมปาแสงออกขวาไปแล้ว โอ้โอ แล้วใครจะคิดล่ะครับว่าเขาจะอยู่ตรงนี้กันเยอะ ผมต้องรอจังหวะก่อนครับ อะไรเพื่อน ก็ตายไปดิครับ อุ้ย รอดว่ะ จะไปไหนเอ่ย ตายไปสหาย โอ้ ไม่นะ อ้อยติดแสงอีก โอ้ 2 ลูกเลยครับ
ภารกิจล้มเหลว
ไม่ทันแฮะ เวรกรรม เอายังไงดีวะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ ตกน้ำอีกเรา อะไรไอ้หนม ใจเย็นดิเฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ข้างหน้าผมมีครับ เจ็บไปดิ มีใครอ่ะมาแล้วครับหน้าผม ไม่ต้องเล่นเพื่อน ยังเงียบอยู่ มองจะมีใครเล่นไหมเอ่ยก็ไม่มีใครเล่นครับ โอ้โหลมเฉย เพื่อนผมขอทางหน่อยครับผมต้องการคิวแล้วในช็อตนี้ โอ้โหติดแสงเข้าเต็มตา1 คิวครับ หลังผมยังมีอีก1คนท่านผู้ชม แต่เพื่อนเดินซ้อนได้อยู่ใช่ปะโอเค ออกไประวังด้วยนะเพื่อน โอ้สวยครับ AP มีใครจะเดินเข้ามาอีกไหมเอ่ย ผมลุยเข้ามาแล้ว ทำไมมันเงียบกิ๊บเลยวะเนี่ย สวยเพื่อน1คิวไปดิ เอ้าข้างหลังก็มี โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแสงใครวะเนี่ย โอ้โหเกือบตายกับแสงอีกแล้วอะผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ให้ตายเถอะเอ็งแย่งคิวผมได้ยังไงเนี่ยเพื่อนผมอุตส่าห์บุกอย่างเอาเป็นเอาตาย ระเบิดฟรีหน่อยเถอะว่า เฮ้ยโอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บ้าเอ้ยอีก7คิวท่านผู้ชมสู้ๆครับ ผมต้องทำให้ได้ดี ถ้าทำไม่ได้นี่ผมจบเลยครับ หายไป1ครับ เดี๋ยวผมซ้อนหลังให้เพื่อน โอเคตรงนี้เงียบกิ๊บเลยครับ เฮ้ยอ๋อสวยเพื่อน โอ้โห AP อีกแล้ว
ทีมของคุณ
ทำไมผมได้ AP เยอะจังเลยครับเนี่ย ตอนนี้เงียบกิ๊บเลยครับ1คิวมาก่อน สวยครับ
ภารกิจลุล่วง
โอเคหันหลังให้แสงครับ1คิวมาก่อน โอ้คิวนี้ไม่ได้แฮะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยวเอ็งมาเกิดตรงนี้ได้ไงเนี่ยเพื่อน ข้างหน้าผมครับขวามือ พีคหน่อยครับ เร็วไอ้นมปาระเบิดยัดเข้าซะเลยครับ ไม่ใช่ว่าสักพักผมตายนะ โอ้โห เรียบร้อยครับว่าแล้ว เขาก็ไม่ยอมออกมาให้ผมยิงอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เอ้า เฮ้ย โอ้โห ระบบเซิร์ฟครับ ฮัลโหล ระบบเซิร์ฟ เฮ้ย พัง อ้าวพัง ระบบเซิร์ฟพังท่านผู้ชม ตายแล้ว พังหมดแล้วใช่ไหม นี่แหละสาเหตุที่ขี้เกียจเล่นท่านผู้ชมคอมครับ โอ้โห ผมต้องมาหัวร้อนกับอะไรแบบนี้เหรอครับเนี่ย หน้าโยกไปเลยเรา ตายไป ซ้ายมือผมครับ ไม่ต้องเล่นเว้ย โอ้โห เลือดเหลือหนึ่ง เรียบร้อยออกไปตาย เฮ้ย เอ็งตายยังเนี่ยเพื่อน โอ้โห ขนาดนี้ยังไม่ตาย โอ้โห เกมจบอย่างไว ตอนนี้เนี่ยผมยอมรับแบบตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมว่าผมค่อนข้างที่จะหัวร้อนพอสมควรเลยนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเจอมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วนะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเซ็งนิดนึงนะครับ ไหนจะต้องมาเจอห้องแหลกอีก บวกกับมาเจอโปรเกมสุดท้ายอีกนั่นเองนะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะพูดเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมพูดไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมคิดยังไงกับคลิปนี้กันบ้างครับ คอมเมนต์บอกผมมาล่างคลิปนี้ได้เลยนะ ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่หมดออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ